สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พาหิมะไปเก็บเห็ดหูหนูกัน ต้นนั้นจ้ะมันอยู่ข้างในนั่นเนาะ อีแม่พ่อไว้ แต่ว่าหันมาเก็บเมื่อถ้ามันนี่มันน่าสิใหญ่แล้วจ้ะก็ได้ไปเบิ่งกันจ้ะ
Schon da.
ยะ นี่จ้ะของนี่ มันแห้ง มันยังอยู่เลย นี่จ้ะ ไม่ได้เลย แต่มันแข็ง นี่อันนี้ก็แม่น นี่เลย อยู่ข้องไกล เนี่ย นี่มาเก็บอยู่จ้ะ เห็ดหูหนู อัน เสียวพ่อไปใส่ ปอเปียะซื่อๆ แต่มื้อหน้าจะมาเอาไหมนะจ๊ะนะ น่ะอยู่ใต้นี่ก็แม่นบ่เหลือด้วยนะ
I miss you baby. 너무 어려워 항상 이별은 쉽지 않아.
แม่รถ นี่ไงข้างในนี้ใช่
ข้างไหน
นี่ไงเห็ดหูหนูอยู่ข้างในจ้ะเบิ่ง ต้นนี้หลายอยู่เบิ่งแต่อันน้อยๆนี่ก็แม่นนั่นข้างใน จ้ะ กำลังสิขึ้น นะจ้ะอันน้อยๆนี่แม่นเบิด
Oben noch.
โอ้แม่นเลย อ่ะ มันแช่แข็งนะจ๊ะนะ เห็ดหูหนูค่ะ อันนี้ก็แม่นเลย แม่นหมดเลย ต้นพุ่นก็แม่นนะว่าซั่น นั้นยังหน่อยอยู่ฮะ โอเค มันยังเล็กอยู่ลูกปะ หลายอยู่ นี่คือเห็ดหูหนูที่แม่เอามาจ้ะซุมมันใหญ่แล้วเนาะซุมน้อยๆยังบ่ทันเก็บเพราะว่า มันยังน้อยเกินไปก็เลยปล่อยไว้ก่อนจ้ะเอามาเช้านี้มาใส่ปอเปี๊ยะโอเคจ้ะแม่สิหั่น ผสมกับคือนางสิมาเห็ดปอเปี๊ยะแต่มันนี้ใส่ผักกับเห็ดหูหนูที่เก็บมาใช่ไหมลูก
Glas,
Glasnudeln
Glasnudeln, Zwiebeln,
Zwiebeln,
Judasohren,
เห็ดหูหนูจากภาษาไทย
Nu
กระเทียม
und das da
Knoblauch, Karotten, Salat,
und
ซินี่สลัดที่ใส่
Nudeln.
กราว
Kraut,
กะหล่ำปี Weißkraut.
Ein Nudeln, Mama,
Weißkraut.
Ja, Nudeln, okay.
ist Zwiebeln.
Zwiebel. Ein bisschen Öl. Normal Öl. ใส่ลงไปพอแล้ว
Cooking.
Cooking Öl. Jetzt zuerst Knoblauch หรือกระเทียมก่อน อันนี้แค่กระเทียมใช่ไหม พากันดม
Oi.
ฉีดแล้วว่าเนาะค่ะมื้อนี้ หลังจากนั้นเอา Zwiebel ใส่ลูก ผัด Zwiebel ก่อน
Ich mach.
ถ้าแม่นฉีอยากช่วยกัน
Annika, du tust rühren, okay?
Ja.
ระวังมันร้อนนะคะ
Annika, am besten greifst du da. Jetzt die Zwiebel.
เทลงเลยค่ะ มันร้อนอยู่นะลูก ผัดหัวหอมต่อ นี่คือรวมกันแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะ
Ich hab hingreifen nicht.
เดี๋ยวแม็กซี่ตอนนี้เอาผักใส่เลยลูก
Annika, kannst du jetzt?
แล้วเอายกมาสิ ยกมาใกล้ๆสิลูกจะได้ไม่หก เอามือออกก่อนหนู
Ja. <laughs>
สอนพวกนั่งเฮ็ดกินเอง
Ja.
ยกมาเทใส่เลยลูก เทใส่เลยยากแค่เรา
Ja.
โอเค
Ja. Ja.
เอาลงไป
Ich mach das.
วุ่นวายจักหน่อยแล้วจ้ะเด้อ
Annika, komm!
อันนี้ก็เอาออกก่อน ให้แม็กซี่เอาเครื่องปรุงใส่ก่อนลูก เปิดได้ไหมยาสไลด์สไลด์เลิฟเทเลฟเอามาใกล้ๆสิลูกมันจะได้ไม่หก ยกขึ้นยะหนึ่ง
Ja.
โรยๆให้ทั่วๆ
Und das da.
หลังจากนั้นก็ใส่น้ำมันหอยอะน้ำมันหอยเอาเด้อฉีดต้องได้ลูก อย่าใส่แล้วกันออกก็สิยากแค่ละเหรออีกนอกบีสิเกนุกเอไอเอสเลฟนะอาหารผัดหั่นให้แม็กซี่ผัดลูกมันร้อนหนูจับที่นี่ค่ะเนี่ยยาแม็กซี่จับเลยลูก
Reicht das?
นะ แค่ว่าน่าจะโอเคแล้วนะชิมดูสิ เอาเป่าก่อนสิลูก มันห่อนด้วยเนี่ย พอแล้วชิมหันเป่าค่ะเกาเนี่ย ถ้าหนามานะ เค็มไหม อร่อยไหม โอเคถ้าอย่างนั้นรอให้มันเย็นเนาะเดี๋ยวค่อยมา ห่อไส้จ้ะโอเคจ้ะ เสร็จแล้ว สิมาห่อกันเนาะจ้ะเนาะอันนี้คือใส่มัน
Hallo?
แล้วก็มีน้ำเปล่าอีเนี่ยใส่ถ้วยหน่อย นั่งอยากซอย โอเคมาเริ่มห่อกันเลยค่ะ
Ciao, Mama.
ตกแล้วเหรอ นั่นไงแม่ชวน โอ้
Ich habe gewonnen.
เดี๋ยวทีละอันทีละคือ ชอบไหมเอาไส้มันใส่ก่อนนะคะ นี่ตักใส่อย่างนี้ค่ะลูก ใส่แล้วแต่สิใส่หน่อยใส่หลาย ตามชอบนะคะ แม่ใส่น้ำเปล่าแล้วจ้ะแต่อ่ะ
Darf ich auch
เนี่ย
machen?
นี่ไงเสร็จแล้วอันนึง พอแล้วมั้งเยอะเกินไปมันจะแตกเวลาทอด แน่นๆไม่บอกแน่นบีบอันนี้เข้าชอบ ทำอันนี้ให้เข้าข้างในก่อน แล้วก็ม้วนเดี๋ยว พอเดี๋ยวหั่นข้างข้าง ข้างข้างข้าง
Mama,
เดี๋ยวใส่ น้ำลูก
hast du Geschichte?
Ja, schön. เหมือนหนูเลยผอมๆเหมือนกัน <laughs> คือเจะของไง ผอมๆมาข้างในฉีกให้มันบางๆ ทำเหมือนตัวเองเลยผอมๆยาวๆไว้เต้
Ich muss das da.
หนูอยาก ทำด้วยเหรอ
Ich muss das da.
มายืนข้างๆสิยืนข้างๆมาสิ โอเคแม่เอานี้ให้ หนูเอานี้ค่ะ
Ich muss.
มายืนนี่ค่ะ
Nein, ich
มาซู เฮีย
schaue wie du.
มาซูเฮียมา
Nein.
โอเค
Darf ich da?
Ja.
Und dann schaust, dann bleibst du ungefähr da stehen und machst so. Schau so. Dann gibst du ein bisschen Wasser
Ja.
und dann rollst du das weiter und fertig.
นางสอนน้อง
Dann
Ja!
น่ามักซี่ทำเก่งแล้วใช่อีก
Ich bin dran.
ตรันเนี่ยมาทำให้ไหม ใส่เยอะขึ้นก็ได้นะ
Rollen.
อีกหน้าพิเศษ
Ja, mit Wasser.
Nein, noch nicht.
ร้อนก่อนสิคะ
Einmal rollen. Ich sag dann Stopp.
สอนน้องเลยลูก
Mama, ich kann nicht.
ครับข้างๆเช้า
So. Zuerst und jetzt so rollen.
Ja,
So weiter.
und fertig.
So.
พับข้างด้วยลูก
Ja, und Wasser bisschen, Wasser bisschen.
Ja, da kommt das Wasser. Da. So. Und
Und weiter. Ich bin, darf ich nochmal?
อือฮึ
Okay.
เรียงดีๆสิลูก
Ja.
โอเคเราจะทอด ใส่น้ำมันลงไปครับใส่เยอะเนาะลูกอันนี้ ใส่น้ำมันเยอะเลยนะ แม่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 อีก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 
Ich.
อีกอีกครับ ลงเลยลูกมันร้อนเดี๋ยวเอาใส่หลายอัน
Platsch. Ich mach.
ระวังมันร้อนนะคะค่อยๆวางลงเอาค่อยๆวางมันกระเด็น ใส่เยอะๆลูก นั่งหยานห่อ ใส่อีกค่อยๆบ้างหนูระวังมันร้อนมากเลยนะคะลูก
Ja.
ให้ เยี่ยเก่งมากเลยค่ะ
Na?
ไอ้ย่านก็น้องเงิน น่ากลัว ก็น้องอีก ทำเบาๆมันก็ไม่กระเด็นนะลูกนะ
Ja.
ระวังมือนะคะอย่าโยนสิคะลูกมันกระเด็นค่ะ
Platz.
เคยเห็นจับกระทะห่อนๆนึกว่าสิย่านบ่ย่านจะนั่งบ่ย่าน ความห่อน ใช่ไหมคะ โอเคเดี๋ยวแม่กลับนะคะ มันร้อนอยู่เดี๋ยว
Ja.
จิ้มนะ ร้อนเหรอคะ อร่อยไหมคะ อันนี้ก็อร่อยไหม อร่อยค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายค่ะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะโอเคค่ะ